คนก็ยังไงก็หาเจอนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ที่มาเราเราฆ่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็ค่อนข้างหาง่ายนะ แต่ว่าไอจุดที่จุดสุดท้ายนี่แหละนะฮะจะหายากที่สุดเลย รู้สึกว่าอย่าง map เอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ดเนี่ย เราต้องขุดเลยนะ เราต้องทำการขุดอะเพื่อหามันอะคิดดูว่ามันซ่อนตัวได้เนียนขนาดไหนนะฮะ เออเนาะ เออ เราก็ได้อยู่ได้อยู่ เอ่อใน monument เนี่ยนะฮะมันจะมี guardian ทั้งหมดสามตัวเนาะเว้ย <laughs> ตกใจเลย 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 ตัวอะไรมันดันหลัง ตกใจเลยมาถึงเจอหน้าเลยหู กำลังบอกเลยว่ามีสามตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายหายากที่สุดมันอยู่ตรงหน้าเราเลยอ่ะ เออตายแล้วน่ากลัวมาก วายวายเธอสู้อะไรฉันไม่ได้เลยสิ อย่ามานะ อย่าหนีนะ อย่าคิดจะหนีเชียวล่ะว้า